พวกเราจะพาไปพบกับธุรกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
นั่นก็คือข้าวแตนอร่อยดีพรหมพิรามค่ะ
ไปกันเลยครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนพรหมพิรามนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ธุรกิจชุมชนข้าวแตนอร่อยดี
เราไปพบกับลุงแดงกันเลยนะครับ
มึงจะเอาหาถึงไหน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงงานของลุงแดงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับลุงแดงและข้อมูลความเป็นมาและประวัติของข้าวแตนของลุงแดงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคุณลุงแดงนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจข้าวแตนที่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะขอให้คุณลุงแดงนะคะ แนะนำตัวกับทางเราสักนิดค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
รวิพัฒน์แก้วเป่งครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวแตนอร่อยดี ก็ เริ่มต้นก็เริ่มตั้งแต่ว่าในครอบครัวก่อนนะธุรกิจครอบครัว ก็เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาทำตรงนี้เราก็เป็นพนักงานบริษัท เป็นเซลล์เป็น คนขายสินค้าส่งตามตัวแทนทั่วๆไป แต่นี้คือปัญหาก็เขาจะเลิกงานปุ๊บจ้างหมายถึงว่าเขาเลิกจ้างเราก็ต้องมาหาธุรกิจตัวอื่นสำรองไว้แล้วก็มาทำเป็นธุรกิจข้าวแตนตัวนี้นะครับ ที่ว่าเราเริ่มจากครอบครัวเล็กๆไปก่อน แล้วเราก็ขยายไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นการที่ว่าคนอื่นเขาอยากเอาไปขายไปต่อยอดเขาก็ติดต่อมาทางเรา เราก็ธุรกิจขยายตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันจะเป็นออกมาเป็น ธุรกิจที่ว่า ในหมู่บ้าน ในชุมชน จ้างงานคนเฒ่าคนแก่ที่พอทำได้ วัยรุ่นพอที่ตกงานได้ คนที่ไม่มีงานทำมาทำที่ได้ แล้วก็ แม่บ้านทำได้ ก็งานก็ไม่หนักหนาเลยครับก็คือทำตามออเดอร์ตามที่แต่มีทุกวัน ตอนนี้นะเพราะว่ายอดทำไม่ทัน ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่า ส่วนมากลูกค้าที่เอาไปก็ตอบรับกลับมาดี ก็ตอนนี้ผลิตภัณฑ์เราจะมีอยู่ตัวเดียวก่อนครับ ตอนนี้ก็มีตัวนี้ตัวข้าวแตนเป็นแผ่นใหญ่ขนาดนี้ทำส่งก็ออเดอร์มันจะทำอย่างอื่นมันทำเพิ่มไม่ได้ เพราะว่าออเดอร์มันเยอะทำไม่ทัน แล้วคนปัญหาแรงงานทำไม่ทันด้วย แต่อนาคตก็ที่วางแผนไว้ก็จะมีข้าวเกรียบปลา จะทำอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัว ก็วิธีการผลิตตัวข้าวแตนนี้ก็ไม่เริ่มแต่เริ่มเราแช่ข้าวก่อนเย็นเราแช่ข้าวมา แช่ข้าวมาเช้ามาก็อยู่จะมีแผนกหุงข้าว นี่เรามีแผนกหุงข้าวก็มีน้ำมูลคือว่าน้ำมูลก็มีน้ำตาลมีมะพร้าว ทำสีของน้ำตาลแผ่นนะครับเวลาแล้วมะพร้าวเขาก็มาผสม น้ำมูลก่อนให้ได้สีให้เข้ากัน แล้วก็ มา ขั้นตอนการผลิตคือมาทำแผ่น ตอนเช้าทำแผ่นปุ๊บแล้วก็ทำเสร็จก็ต้องไปตากแล้วก็รอประมาณสัก บ่าย 2บ่าย 3เก็บ แล้วก็เก็บทอดได้ต่อได้เลย แล้วก็ในการทอดก็ ทอดเหมือน ต้องดูตามภาพนะว่าเวลาการทอดทอดยังไง บางทีเราอธิบายไม่ถูกแต่ว่าการทอดเสร็จแล้วก็โรยน้ำตาลใส่ถุง ร้อยพวงแพ็คใส่ลังส่ง รถส่งได้เลยครับ
อืม
ครับวิธีการส่งก็คือบางทีลูกค้าที่เคยค้าขายกันมาก่อนเขาสั่งทางไลน์ แล้วก็บรรจุใส่ลังใส่รถไปแล้วก็ไปส่งถึงที่อีสานภาคอีสาน ส่งไปเราส่งไปโดยรถเราเอง ของทางโรงงานเราเอง ถ้าใครสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เข้ามาที่ร้านได้เลยแล้วก็หน้าร้านได้เหมือนกัน ตั้งก็อยู่ที่หมู่บ้านหมู่ที่3หมู่บ้านหาดใหญ่ ก็มีที่ร้านเข้ามาง่ายๆครับเป็นถนนข้าวแตนติดต่อได้เลยว่าทางร้านก็มีหน้าร้านก็มีหน้าร้านอยู่ว่าติดต่อได้เลยก็ มีใครอยากได้รับไปมากจำนวนเท่าไรเท่าไรสั่งได้เลยครับ ครับ นี่ปัญหาของเราทางร้านเราก็ยังจะมีปัญหาเรื่องเพจเก่าที่ว่าเราเข้าไม่ได้
ทางลุงแดงครับมีปัญหาเรื่องการเข้าใช้งานเพจครับ ซึ่งมีเพจที่ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ครับ แล้วก็ไม่สามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้เป็นปัจจุบันนะครับผมตอนนี้ทางพวกเราครับก็เลยได้ทำการสร้างเพจครับ แล้วก็ออกแบบโลโก้ครับเพื่อให้ลุงแดงเนี่ย สามารถอัปเดตข่าวสารให้เป็นปัจจุบันได้ครับ
ก็เดี๋ยวพาไปดูเพื่อนๆว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังสร้างปก
ใช่
แล้วก็โปรไฟล์ให้ลุงแกนะครับ
อันนี้ทำตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อกี้ครับ
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นโลโก้ที่พวกเราทำมานะคะ แล้วก็จะมาให้คุณลุงแดงนะคะ เลือกว่าเราจะใช้โลโก้อันไหน โลโก้อันไหนถูกใจคุณลุงค่ะ
มันก็คือของไม่คมมันก็ไม่คมช้ำซ้ำกัน
เฮ้ย เรื่องกู
นี้นะคะเป็นโลโก้ที่คุณลุงเลือก
โอเคครับอันนี้คือในส่วนของเพจที่เราทำการได้สร้างเมื่อตะกี้นี้นะครับ
ตอนนี้ก็พอดี ได้น้องมาช่วย ทำเพจให้ ก็น่าจะดีขึ้นเยอะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงแดงมากเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือให้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ